นี้ได้แต่ต้องรับ
รักษาที่ไหนเนี่ย
ผมจะ
มันต้องใช้อะไรกายภาพเหรอ
ต้องผ่าตัดครับผ่าตัดให้กระดูกให้งอพับได้
แล้วรักษาที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมยังไม่รักษาครับเพราะว่าผมไม่มีเงินค่าผ่าตัดครับ
อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวแล้วบัตรทองไม่ช่วยเหรอ
บัตรทองมีครับผมต้องย้ายจากโรงพยาบาลประชาธิปัตย์แล้วก็ ขอย้ายสิทธิการรักษาหรือว่า ขอใบส่งตัวมาที่ศิริราช
ก็ไม่ยากนี่
ครับไม่ยากครับ
ต้องทำไม่ได้ เพราะว่าต้องเอาบัตรทองอ่ะ
แต่ว่า ครับแต่เงินค่าผ่าตัดผมไม่มีครับ
อ้าวทำไมต้องมีค่าผ่าตัดอีกอ่ะ
เพราะมันมีค่ารักษาส่วนเกินครับ
อ๋อเยอะไหม
ก็ประมาณหลักแสนนะครับ
อ๋อครับ
ผมไม่มีปัญญาจริงๆครับผมตัวคนเดียวผมไม่มีญาติ
อ๋อ
ผมเลยต้องมาขอให้อาจารย์ช่วยครับ
ก็ดูเข้าระบบไปอ่ะขอโทษ นะว่ามีของคืออย่างเงี้ยรัฐมันต้องรับผิดชอบอยู่แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก นะ แล้วไอ้ประกันไม่จ่ายอ่ะเนี่ย
ประกันคือว่าผมประกันพรบรถผมขาดด้วยครับ
บ้านอยู่ไหน
ตอนนี้ผมเช่าห้องอยู่ลาดพร้าว101ครับ
เออทะเบียนบ้านอยู่ไหนครับ
ทะเบียนบ้านคลอง2คลองหลวงปทุมธานีครับ
โอเคใช้สิทธิ์ที่ไหนไอ้บัตรทอง
บัตรทองคือประชาธิปัตย์รังสิตครับ
โอเค ไม่รับมาแหละแล้วเดี๋ยวหาที่ส่งตัวต่อให้ไม่มีอะไร ครับ
ครับใช่ครับใช่
นี่โดนมากี่ปีแล้วเนี่ย
1 ปี 1 เดือนครับท่านอาจารย์ครับ ผมอยากกลับมาเดินได้ได้ใช้ชีวิตได้
แต่ก่อนเดินปกติแต่ก่อนเราอ้วนอย่างนี้ป่ะครับ
ไม่ครับ
อ้าวเพิ่งมาอ้วนนี่เหรอ
ผมมาอ้วนเจอน้ำเกลือหมอไปแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลผ่าตัดแล้วก็เจอ ทางผ่าตัดแก้ไข
แล้วเดินทางยังไงเนี่ย
ผม นั่งแท็กซี่มาครับ กระดึบกระดึบมาครับ
โอเค อ้าวเดี๋ยวดูให้ไม่เป็นไรหรอกสบายมากนะครับเอารายละเอียดมาแต่นอน
ครับ
ระบบรัฐมันต้องหาทางส่งต่อให้ได้แหละ
ครับ
แต่หมอก็ว่าผ่าได้ใช่ไหมเนี่ย
080ก็ได้ครับ
หมอก็ว่าผ่าได้ใช่ไหม
ครับ
ผ่าได้นะ
ผ่าละพัก
โอเค
อีก2 ครั้งหายครับ
ครับ เมื่อกี้ก็กระดิกเท้าได้แล้วก็น่าจะพอได้
ครับได้ครับ
อย่างน้อยมันจะมีรู้สึกไหมเนี่ยรู้สึกไหม
รู้สึกครับ
รู้สึกเหรอ
ครับกระดิกได้
ไม่แล้วผมเขี่ยนี่รู้สึกไหม
รู้สึกครับ
รู้สึกใช่ไหมก็ยังมีประสาทอยู่
ครับ ครับ
อ่ะโอเคให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ
นะ รับรองเดินได้ไม่ต้องห่วงสบาย ใจหัวใจไม่เป็นไร เดี๋ยวดูให้นะครับนะโอเคสู้ๆนะ
ครับ ครับ
แต่ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะส่วนอื่นอ่ะ
ผมตอนนี้ผมกินน้ำปลาพริกแล้วก็
เฮ้ย กินน้ำปลาพริกได้ไง
น้ำปลาพริกกับผักแล้วก็น้ำพริกกะปิครับ
พูดจริงพูดเล่น
กับผักอะไรพวกนี้
คือไม่ใช่ขาจะมาอ้วนตายอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ครับ
ไม่ต้องดูแลสุขภาพด้วย
ครับ
นะ
ครับ
โอเคครับสู้ๆนะ
ครับผม
โอเคเดินทางกลับบ้านแล้วดึกแล้วไป
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับไป
ครับ
นอนจะไป ขอบคุณนะเอา
ครับ
เราจะลุกไหวไหมเนี่ย
ครับผม คือต้องพยุงถึงจะเดินได้แต่ได้แค่ประมาณ
มาบอกพี่รอพอหน่อยไป
4-5 ก้าว
โอเค ได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะพอนะช่วยดูหน่อยกันโอ้โหมาไกล
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นะ
เดี๋ยวรถมา
ได้ครับ เป็นไปได้ไหมครับ
ได้
อาจารย์ครับ
ถ้ามีคนวิ่งก็มีจัดให้
ท่าน อาจารย์ชัชชาติครับ
ครับผม
ผมอยากให้ ท่านราชการเป็นแบบอย่างท่านทุกคนครับ เพราะว่า
ไม่เหมือนหรอก
ท่านเหมือน พระมาโปรด
โอ้ยไม่เหมือนหรอก มีคนดีๆมีเยอะไม่เป็นไรหรอกผม ไม่ผมแค่ตัวเล็กๆมีคนดีๆเยอะแต่เขาไม่มีโอกาสนั่นเองผมโชคดีครับไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้
ครับ ครับ
นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบพระคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ที่ดูฝากดูได้พอครับท่านเดี๋ยวเอารถมารับ น่าจะ
มีความหวังเลย